สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็ อะไรลุงนี่ เป็นไหม นี่ครับพี่น้อง ก็เห็นอะไรก็ถ่ายนะ FC ตอนนี้ตรงนี้ก็กำลังจะขุดหนูนะฮะ นี่ไฟของเราก็ดับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นะ ก็ขุดหนูนะ FC เห็นอะไรก็ส่องดูนะฮะ เจอไหมหนูนี่ มิดใส่ม้อยเลย โอ้ ไปทางไหนเนาะ ไม่ เราจะได้กินข้าวไหม เที่ยงไหมนี่พี่น้อง อ่อนล้าหมดแล้วนี่นะ ก็เดินมาได้ประมาณ 4 กิโลแล้วนะ FC นะ มันอึดเนาะ ออกแหนอยู่ปากนะ เออ ใจเย็นๆ เราได้แน่นอน รากไม้ด้วยเนาะทุกท่าน ต้องขุดนะฮะ FC มันไม่ออก ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะทุกท่าน มันเป็นอึ้งมึงใหญ่วะตรงนี้ จกเลยนะ เดี๋ยวขุดดินถมมันไม่ได้แล้วนี่ มาลุงเตยมา มานี่เจ้า มาถือกล้อง มา ค่อยจะขุดนี่ เฮ้ย ให้ลุงเตยถือกล้องเนาะ ท่าน เดี๋ยวผมจะขุดนะครับ มา ขามา มันเป็นอึ้งมึงนะ FC อยู่นี่แหละ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอ้โห รากไม้ โอ้โห รากไม้พี่น้อง ให้มาแบตนะ อยู่นี่แหละ เบิ้ง เบิ้ง ไม่เจอ ไม่ เดี๋ยวขุดก่อน รากไม้เยอะ ไม่กล้า ไม่กล้าล้วงนะพี่น้อง ไม่กล้าจก แม่นนาผม ไม่เจอนะครับ ต้องเอาแบตส่องดูนะ FC ตุ๊ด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  ด้านนี้เหรอ ไม่เจอ ด้านนี้ก็ไม่เจอ ด้านนี้ก็ไม่เจอ เบ้อ ไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย อะไร ว้าย ว้าย เบิ้ง ทางนี้ก็ได้ โอ้ย มันจะได้กิน ไม่เจอ สุดแล้ว สุดแล้ว สุด ไม่เจอพี่น้อง โอ้ย FC หาไม่เจอเลย ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ทางนู้นบ่ โอ้ย ต้องเอาแบตส่องดูนะ FC ทุกท่าน ตอนนี้มันสุดแล้ว ไหนอยู่กับอีขาวนี่แหละ
ไปไป
มันโดนรากไม้เนาะ เอ้า ลุ้นกันพี่น้องเอ๋ย ขุดจนทั่วแล้วยังไม่เจอเลย ฮะ เจอยัง ขาวๆ เจอยัง ขุดไปเลย โอ้โห ไอ้หนากนี่บ่ โอ้ ตรงนี้บ่ หนาก ตรงนี้บ่หนาก เฮ้ย เฮ้ย นี่อย่าเห่า อย่าเห่าลูก อย่าเห่า เจอยัง โอ้ พี่น้อง มันออกก่อนนะครับ โอ้ เอ้า หมาก็กำลังนำกลิ่นไปอยู่เนาะ มันวิ่งไปทางนี้นะครับ พี่น้อง FC นั่น เอ้ย เห่าแล้วพี่น้อง เห่าแล้ว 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 ไป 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 นั่น เห่าสนั่นแล้วพี่น้อง FC น่าจะอยู่ตรงทางนี้แหละ เราจะได้อูดอีกนะ โอ้โห โอ้โห เข้าจอมปลวกพี่น้อง FC นะ เข้าไป เข้าไปเลย
มึง มึง มึง
อูดไหม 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 โอ้ เข้าไปได้แล้ว ขาว ขาวเข้าไปแล้ว
มึง มึง โอ้ย
โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ